สวัสดีครับ ผมช่างบอย KonTamAir ก็ปีนี้อากาศร้อนมากนะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ องศาก็แอร์บางตัวก็ทำความเย็นได้ช้านะครับ วันนี้ช่างบอยจะมาแนะนำแอร์ที่ทำความเย็นได้ภายใน หนึ่ง นาทีนะครับ เราเปิดแอร์ภายใน หนึ่ง นาที หน้าเครื่องก็ลดลงได้ถึง สิบ องศานะครับ ก็เรียกได้ว่าเข้าห้องปุ๊บ เปิดแอร์ปั๊บ แอร์เย็นปุ๊บ เย็นปั๊บ เข้าห้องปั๊บ แอร์เย็นปุ๊บ เปิดแอร์ปุ๊บ แอร์เย็นปั๊บ ถูกแล้วนะครับ ก็ถูกแล้ว ก็แอร์ที่ช่างบอยจะติดวันนี้ก็จะเป็น แอร์ Daikin Max Inverter เค คิว Series นะครับ ก็มี star ด้วยนะครับ เพิ่ม star เข้าไปสำหรับปีนี้ก็คือรุ่นนี้จะมีดาว หนึ่ง ดวงนะครับ ก็เป็นแอร์รุ่นเล็ก สเปคจัดเต็มนะครับสำหรับรุ่นเล็กของแต่ละแบรนด์ก็จะไม่มีดาวใช่ไหมครับ แต่ว่า Daikin ให้ดาวมาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ก็วันนี้ช่างบอยจะมาติดตั้งแอร์ Daikin Star Series ตัวนี้นะครับ เป็น เค คิว Series แล้วก็ทดลองการทำงานให้ดูนะครับว่ารุ่นนี้น่าใช้ไหมนะครับ โอเคครับ ครับเราก็จะติดแอร์เจ้าตัวนี้นะครับ FTKQ นะครับ ก็รหัสนี่เลยครับ สิบสอง วาย วี สอง เอส นะครับ ก็เป็นตัวใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งมีฉลากประหยัดไฟเบอร์ ห้า หนึ่ง ดาว บอกเลยประหยัดไฟเกินเบอร์สำหรับแอร์ปีนี้ก็พบว่า ทำความเย็นได้น้อยลงใช่ไหมครับ ที่เวลาแดดแรงๆ อุณหภูมิสูงๆนะครับ เพราะว่า เครื่องปรับอากาศเราแลกเปลี่ยนความร้อนนะครับ ดึงความร้อนจากในห้องไประบายออกข้างนอกนะครับ ถ้าเกิดคอยล์ร้อนทำความร้อนได้ไม่ดีนะครับทำให้ความร้อนมากกว่าเพื่อที่จะไประบายข้างนอกนะครับ มันก็จะ แอร์เราก็จะเย็นน้อยลงนะครับ ไม่รู้ช่างบอยจะพูดยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาลองติดตั้งแอร์กันนะครับ
ชึบชึบชึบ สำหรับการดีไซน์ตัวนี้ก็มีสเปคเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ช่างบอยพูดไม่ไม่น่าจะหมดนะครับ วันนี้เพราะว่าจำไม่ได้เยอะนะครับสเปค
อุปกรณ์ที่แถมให้ก็จะมีรีโมทนะครับ รีโมทเปลี่ยนแบบใหม่นะครับ แต่ก่อนจะเป็นรุ่นตัวเล็กใช่ไหมครับ การดีไซน์ของปีนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับ ทั้งทั้ง ตัวเครื่องคอยล์เย็น แล้วก็ตัวเครื่องคอยล์ร้อนก็มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เพื่อระบายความร้อนได้เต็มที่นะครับ มีแผ่นกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ให้ด้วยนะครับ แผ่นสีฟ้าสองฝั่งเลย แล้วก็รีโมทก็ดีไซน์ใหม่นะครับ เรียกว่ารุ่นนี้ก็ all new เลยนะครับ รุ่นนี้ดีกว่ารุ่นก่อนนะครับ ช่างบอยติดไปเยอะแล้วนะครับ ก็ติดไปหลายเครื่องแล้วนะครับสำหรับปีนี้ ตัวรีโมทเป็นแบบใหม่นะครับ ชึบ อ่า หน้าตาแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นฉลากประหยัดไฟเบอร์ห้าแบบใหม่นะครับ ได้เบอร์ห้า หนึ่งดาวนะครับ เครื่องปรับอากาศอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ Daikin FTKQ สิบสอง วาย วี สอง เอส นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นรหัสคอยเย็น ตัวนี้เป็นรหัสคอยร้อนนะครับ ขนาด หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บี ที ยู ต่อชั่วโมงนะครับ ก็เป็น บี ที ยู เต็มเลยนะครับ ก็รุ่นนี้รุ่นเล็กสเปคจะเต็ม มีดาวให้หนึ่งดาวนะครับ ดีไซน์ใหม่นะครับ โอเค ชึบ ติดเลย สำหรับ แอร์ Daikin ก็มีอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีนะครับสำหรับช่างนะครับ เวลาเราทำงานแล้วเกิดบาดแผลใช่ไหมครับ เชื้ออ้อเลือดไหลใช่ไหมครับ ไดกิ้นก็จะแถมอันนี้มาให้นะครับ ผ้าพันแผลนะครับ <laughs> ก็เวลาไปติดตั้งแอร์ลูกค้าหลายๆคนก็ถามนะครับ บางคนไปติดตั้งเองก็โทรมาถามช่างบอยนะครับ อะไรนะครับช่างบอยอะไรอ๋อเป็นผ้าพันแผลนะครับ ตามจริงก็ไม่ใช่นะครับ ไดกิ้นไว้ให้พันท่อด้านหลังนะครับ เดี๋ยวช่างบอยจะพันให้ดูเนาะ ครับแอร์ก็ช่างบอยติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ เราเปิดแอร์ก็ทดลองการทำงานในหนึ่งนาทีนะครับ หน้าเครื่องก็ลดลงไปจาก สามสิบห้า องศาก็เหลือ ยี่สิบห้า องศา เรียกได้ว่าลดไป สิบ องศาพอดีเป๊ะๆเลยนะครับ ก็เปิดปุ๊บห้องเย็นไว แล้วก็ตัวเครื่องเริ่มทำงานนะครับ ก็หน้าเครื่องเหลือ ยี่สิบห้า ก็ที่เหลือก็เป็นการทำงานของตัวเครื่องเพื่อปรับให้แอร์เย็นนะครับ ให้ห้องเย็น ตัวรีโมทของ Daikin รุ่นนี้ก็ให้ความละเอียดมากนะครับ ปรับได้ทีละจุดห้านะครับ ก็ปรับได้ทีละจุดห้า ยี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบห้าจุดห้า ก็ได้นะครับ เพื่อให้ความเย็นที่ละเอียดนะครับ ก็เป็นแอร์ที่ละเอียดมากนะครับ ใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับ ก็มีโหมด Comfort นะครับ ปรับลงขึ้นเพดานนะครับ แล้วก็มีอีกโหมดหนึ่งก็คือโหมด Proof นะครับ ก็คือไล่อากาศนะครับ ไล่ลดความชื้นนะครับ เวลาปิดเครื่องก็จะไล่ความชื้นของ แอร์นะครับ ไม่ให้มีกลิ่นอับนะครับ ก็เรียกได้ว่า Air Daikin Inverter Max Star Series เค คิว นะครับ ก็ตัวนี้ทำงานได้ดีกว่ารุ่นก่อนนะครับ ที่ช่างบอยเคยติดนะครับ ก็ติดมาเยอะก็ความลับอีกอย่างหนึ่งก็คือช่างบอยติดที่ร้านตัวเองนะครับ ก็เลือกไดกิ้นตัวนี้มาติดที่ร้านตัวเองนะครับ ก็ตอนนี้แอร์ทำงานเงียบมากนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ใครที่อยากซื้อแอร์ไดกิ้นนะครับ หรือกำลังเลือกซื้อแอร์อยู่นะครับ ที่อากาศร้อน สี่สิบถึงห้าสิบ องศา อยากให้แอร์เย็นไวๆ หรืออยากได้ตัวประหยัดไฟเบอร์ ห้า ที่มีประหยัดไฟ หนึ่ง ดาวนะครับ ก็รุ่นเริ่มต้นก็จะเป็นของ Daikin นะครับ Star เค คิว Series นะครับ ก็แนะนำใช้รุ่นนี้ไม่ผิดหวังนะครับ รุ่นนี้คุ้มนะครับ คุ้มค่ามากเลย สำหรับวันนี้ช่างบอยก็ ขอตัวลาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ